สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูปลาอินทรีย์ทอดน้ำปลาค่ะ เป็นเมนูที่มีความแซ่บๆเลยนะคะ ก็วันนี้จะบอกวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ให้ไปทำตามกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกเลยก็คือปลาอินทรีค่ะ ซื้อมา 1 ชิ้นค่ะ ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ทิชชู่ค่ะ ซับเอาน้ำออกให้หมดค่ะ ก็จากเปียกๆมา แล้วก็ซับความชื้น ซับน้ำออกให้หมดค่ะ เวลาทอดจะได้ทอดได้สวยๆ จะได้ไม่ระเบิดนะคะ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นค่ะ ซับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ติดแก๊สติดไฟ วันนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยค่ะ น้ำมันร้อนจัดๆก็ใส่ปลาอินทรีย์ลงไปทอดค่ะ เมื่ออีกด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ทอดปลาอินทรีย์ได้แล้วก็ตักมาขึ้นให้เพื่อสะเด็ดน้ำมันค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วัตถุดิบวันนี้ก็คือจะใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ซอยมะม่วงกันก่อน จะซอยมะม่วงเป็นบางๆเป็นเส้นๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะสับก็ได้ และนี่ก็คือหอมแดงค่ะ ใช้หอมแดงด้วยค่ะ ก็คือน้ำจิ้มของปลาอินทรีย์ทอดน้ำปลาเนี่ยก็คือยำมะม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะใช้เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ขั้นตอนนี้ก็มาซอยขึ้นฉ่ายกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีขึ้นฉ่ายจะใช้เป็นต้นผักชีก็ได้ ค่ะต่อไปค่ะก็คือพริกขี้หนูค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็มาหั่นซอยพริกขี้หนูวันนี้แอดมินใช้เป็นพริกแดงจินดาค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ใส่เป็นน้ำมะนาวคั้นสดลงไปนะคะ อันนี้คือคั้นมาแล้ว ปริมาณที่ใส่ค่ะ เราจะใส่อยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แนะนำให้เป็นน้ำเชื่อมนะ เพราะว่าจะละลายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปก็คือน้ำปลา น้ำปลาใส่อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ และต่อไปค่ะเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แนะนำให้เป็นน้ำต้มสุกแล้วก็เย็นแล้วค่ะ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ส่วนพวกมะม่วงต่างๆนะคะ เราจะยังไม่ใส่ค่ะ เราจะเอาไว้ใส่ตอนจัดเสิร์ฟค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาทำน้ำปลาเพื่อที่จะราดที่ปลาอินทรีค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นติดแก๊สติดไฟเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตรงนี้เราก็คนให้ น้ำตาลละลายก่อน เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกอย่างละลายแล้วเราจะมาเช็คความเดือดของน้ำปลาที่เราได้ปรุงรสแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะเอาเดือดแบบนี้ พอเดือดแบบนี้ไปสักแป๊บหนึ่งเราก็ทำการปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาปลาอินทรีลงมาคลุกกับน้ำปลาเลยค่ะ คลุกนะคะ พลิกไปพลิกมา เราก็นำมาใส่ไว้ในจานพร้อมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ มาดูในส่วนของน้ำยำที่เรายังไม่ใส่เครื่องต่างๆ ตอนนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็นำเครื่องต่างๆใส่ลงไป เมื่อใส่ครบหมดแล้วก็คนค่ะ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แต่ตรงนี้รู้สึกว่า ถ้วยของเราจะเล็กจนเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆคนไป ค่ะ แล้วก็มาเริ่มการจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็นำเนื้อปลาที่ทอดแล้วค่ะ วางลงไปในจานที่จะจัดเสิร์ฟ จากนั้นก็โรยด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่ปรุงรสแล้ว จากนั้นก็น้ำยำค่ะ เราก็เปลี่ยนถ้วยดีกว่าเพื่อความสวยงามนะคะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำปลาอินทรีย์ทอดน้ำปลาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ